วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ สถานีรถไฟหนองคายนะครับ มีฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ จอดอยู่นะครับ แล้วก็มีอัสตอม สี่หนึ่งห้าสอง จอดอยู่อีกหนึ่งหัว น่าจะเป็น ทำขบวน หนึ่งสามสาม มาเมื่อคืน อันนี้ก็เป็น ขบวนรถสินค้าที่วิ่งมา เมื่อเช้า ห้าห้าเก้า รอทำขบวนกลับเป็น ห้าหกศูนย์ นะครับ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ทำขบวนมา แล้วก็มีฮิตาชิจอดอยู่นู้นอีกคันหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าหมายเลขอะไร เดินไปไม่ไหวแดดร้อนครับ ไม่รู้จะออกตอนไหนนะครับขบวนนี้ ห้าหกศูนย์ นี่ก็ ห้าหนึ่งศูนย์เก้า โอ้โห หน้าตามอมแมมเลยครับ <laughs> เลอะมาก ทางด้านนี้ก็จะเป็นย่านคอนเทนเนอร์นะครับ